มันอยู่ข้างในเลยอ่ะ
มาแม่กับลูก
มันเหมือนเรา
โอ้ย เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม
มองนี่นี่มองหน้าเนี่ย
โอ้ ไดโนเสาร์มาแล้ว โอ้
มันจะล่วงไหม
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม โอ้ โหเปียกเลยนะโดนน้ำลายทีเล็ก เจอตัวใหญ่แล้ว โอ้ โอ้ก็อดซิลล่าด้วย โดนก็อดซิลล่าโอ้โหตกน้ำเลยเปียกเลย โอ้ยเกือบโดนงับ งับขา โอ้ สวยไหมลูก ไปแล้วไปแล้ว โอ้ อือโอ้ย มีลูกเทอรันดอนเต็มเลย
เราจะตกหรือเปล่าเราจะตกหรือเปล่า
เราจะตกแน่เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราโดนเทอรันดอนชน โว้ โว้ ลงน้ำไปเลยวู้อยู่ใต้ทะเลแล้ว <laughs> โอ้เมืองเมืองใต้น้ำ สวยโอ้โหสวยนะ ชนใบพัดเปล่า
ไม่โดน เหมือนจริงว่ะ โอ้ my god เราจะโดนดูดหรือเปล่าเนี่ย
โดนดูดขึ้นแน่เลย
จริงด้วย
มาแล้ว โอ้ทะลุมิติไปอวกาศแล้ว
อาทิตย์
วันอาทิตย์ โอ้เท้าไหมเท้าไหมเลย เท้าไหม
แต่พระอาทิตย์มันเย็นจังเลยอะ
<laughs> โอ้ย โอ้ย
คนที่ขับเก่งนะ
โอ้ย โอ้ยสัน มาแล้วบาคิโอ
อ้าวไปทะเลตายเฉย
อุ้ย
ไดโนเสาร์
โอ้
แรปเตอร์
แรปเตอร์สเตโก
ทีเล็ก
เอ็ก อุ้ยไม่ได้โดนงับไปแล้วโอ้ยโดนเหวี่ยงเลย ดีแล้วเราไม่โดนงับ โอ้
เราจะตกแน่เลย
เข้ามิติวับ
อ๋อ
อุ้ยไปดวงจันทร์แล้ว
ดูจานแล้ว
โอ้ไดโนเสาร์อะไรอยู่ดวงจันทร์
น่ารักโลก ตกแน่เลยท่าทางนี้
บอกแล้วเอว โอ้ ไปดูเขาทดลองวิทยาศาสตร์ สวัสดีครับอ่ะ <laughs> ปล่อยยาด้วยโอ้ย ตามไปดูหน่อย
เฮ้ยดาวพฤหัส
ดาวเสาร์
สาวละมากันละตุละตะตุ
ซัตเทอร์นิตา ดาวพฤหัสอยู่นู่น
โน่นน่ะ
จอด
อุ้ยเป็นบ้านผีสิงอ่ะต่อไปอ่ะ
ยาน จอดยาน
จอดกับเพื่อนๆ
เออโอ้โห
ดูบ้านผีสิงเนี่ย
ไก่บอไม่ใช่
ต่อไปอะไรอ่ะ
มาแล้ว
มันเริ่มจากแบบนี้เหรอ เสียงนกฮูกเหรอ เฮ้ยมีคนเต้นรำแบบไม่มีหัว เฮ้ยมันเหมือน
มาวันนี้
ทรงแม่มดมากกว่า
ผี ดูเมืองผีกัน
เฮ้ย
โอ้
โอ
ย้ โอ้
มันจะล่วงไหมเนี่ย
นี่เข้าเข้าปราสาท
เฮ้ยเกือบไม่เป็นไรครับเลย
โอ้เดี๋ยวไว้เอาแล้ว อู้ โอ้ย นี่ซอมบี้
ตรงนี้ไม่ใช่เมือง เอ้ยอะไรตัวไม่ทำไมมันอ้วนขนาดนั้นอ่ะเราโดนแน่เลย
อุ้ยตัวสัตว์ประหลาดอ้วน อุ้ย เข้าไปในกระเพาะเขาเลย
ตัวอะไรอ่ะตาเหรอ
มีลูกตาด้วย
ลูกตายักษ์ผิดปกติ
เออ ดูดูอย่าแหยง เออ
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง อู้ โอ้ยซากศพเต็มเลย มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ไม่เอาเลยจะดู คนอพยพมาพันคนเนี่ย
โอ้โห
สะพานฮิปโป
โอ้ โอ้ โอ้ใหญ่แมงมุมอุ้ยสัตว์ประหลาดแมงมุม สัตว์ประหลาดแมงมุม โอ้ยดูเมืองดิ โอ้โหน้ำน้ำสีโคลนโอ้ โอ้
มีหัวแน่ จะตกไหมเนี่ย เขาอยู่สูงขนาดนี้เลยเหรอ ข้างในมีผีไหมเนี่ย ว้ายจะตกตกตกแล้ว โอ้ย
โอ้
ตรงนี้เลยตอนนี้มัน
โอ้มาแล้ว
นี่แหละตอนน่ากลัว
มาแล้วตอนหลอนมาแล้ว
มาในบ้านแล้วเข้าโรงพยาบาล
เออเออ
ผีมันจะมาแล้วครับ
มาแล้ว แมงมุมแมงมุมยักษ์
มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
อุ้ยผีผ้าห่มมาแล้ว อุ้ย ว้า
อ่า อ่า
เออมาแล้วมาแล้ว
อย่างหลอน
เออมีใครอยู่วันนี้ไหม
ไม่ ตัวสั่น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 
เปิดประตูแล้ว
เปิดประตูเออ เออ
เดี๋ยวจะมีผีอะโชว์ตูดเราเนี่ยดูดิมัน
เออ
เนี่ยมันจะมาหลอนมันจะมาแบบเป็นคนญี่ปุ่นโบราณเลยอะเนี่ย
เออ เลย
เอาแล้วกิโมโน
เออ
เมื่อกี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะ
เออเดี๋ยวดิมันจะมีน่ากลัวมั่งบอกว่า เอ้าไม่น่ากลัวอย่าปิดตาดิ
ก็อยากดูตอนนี้แค่ตอนเดียว
มาแล้ว มาแล้ว
อยากดูไหมวะ
อ้า
ไอ้ไอ้สัตว์ประหลาดจ็อกเกอร์นี่เองที่มันโชว์ตูดแล้วเมื่อกี้
ไอทีไอที
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำ
เข้าบ้านแล้ว
โอ้โห
อ้าวไม่เห็นจะเหมือนห้องน้ำเลย
ไม่ใช่ห้องน้ำเลยเป็นห้องลับ
ไอ้นี่มันจะได้เอ๋แล้วไหมเนี่ยไอ้ที่มันห้อยอยู่อะ
อุ้ยรถเข็นมาไง นี่เป็นดักแด้เลย
แม่
เอาแล้ว
โอ
โอ้้ หลบก่อน
ซอมบี้ซอมบี้มาแล้ว
อุ้ยลอยได้ด้วยอะ
ลอยมาแล้ว
มาแล้วแวบ เออ เออหุ้ยมีคานมาแล้ว
ไม่ลงขา
เออ
อ๋อ
No มาอีกคนเนี้ย
โอ้ยยังนอนเต็มเลย โอ้โหย จะแย่นะ
ไม่แย่แล้ว
แมงมุม แมงมุมหน้ากระดูก โอ้นี่มันลังลังสัตว์ประหลาดเลยเนี่ย
หนอนเต็มเลยนะ
อืม อ๋อ
ไม่เคยมาที่สกปรกขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้โห
ไอตัวอะไรเนี่ยแมงมุมเหรอ
เนี่ยแมงมุมแล้ว
แมงมุมมันไม่เห็น
อุ้ย โอ้โห
เมื่อกี้ไม่ตกใจนะตัวเมื่อกี้
เออ
ฮีโร่บายแล้วแต่เมื่อกี้เห็นมันตาขาว
เอออาเปลี่ยนมาห้องแล้วเอาแล้ว
เกือบชนแล้ว
ดีกว่าในห้อง
เอาแล้วเข้าห้องแล้ว
มาห้องแล้ว เออ
เราจะมาแน่เลยจังหวะนี้มันมาแล้วค่ะ
ยังยัง
ยังไม่มาหรอ ผีเนี่ยมันมีรอยผีด้วยนะ
เฮ้ยใครโผล่มาแป๊บ
เฮ้ย ตัวอะไรมาไหม
ใครโผล่มาแป๊บ
มันไม่ดูดีเลย
อุ้ยเพราะว่ามันคล้ายๆเอเลี่ยนเลยนะฉากแบบเอเลี่ยน
เอเลี่ยนมาแน่เลยไอ้จักรหลังนะ
อุ้ย เหมือนนะเหมือนเอเลี่ยนไหมเนี่ย
ตัวนั้นหรือเปล่า
มาแล้ว
โอ้โห อุ้ย
ตัวอะไร
อย่า
จะ
อย่า
อยู่นู่นลำอยู่นู่นนะเป็นลำอยู่
เออ มาเลยนี่นะ
เออ
ทำไมมันหนีเราตลอดเวลาเหมือนเหมือนจะมา
โอ้นี่ไงนี่ไงมันจะเอ๋ มันจะเอ๋ ดูไอ้คนนี้จะขยับเปล่า
เอาแล้ว
เออแค่นี้ อุ้ย อุ้ย
เออมีบายบายแล้ว
บายบาย
มี
จะเอ๋เราแน่
เออ โอ้ โหออกมานอกเมือง โอ้เดี๋ยวแยะโอ้หนอนยักษ์
โอ้ย เมืองปีศาจโอ้
โอ้
ทำไมเมืองมันดูยุบเยินอ่ะ
โอ้ยเมืองหนอนยักษ์
โอ้ยตายแล้ว
เหมือนเมืองซอมบี้เลยนะลูก
จะตกแล้วจ้า
โอ้
โอ้ my god
อุ้ย มาเจอใครแล้วเนี่ย
เอา
แม่
เข้า
เอาแล้ว
ชี
คฤหาสน์
โอ้โหยิ้มยิ้มยิ้มแบบเจ้าเล่ห์มาก
แม่ชีว่าแต่เมื่อกี้
เอามาอีกหลังแล้ว
อุ้ยก้อนอะไรอ่ะ
เอาเด็ก
ถ้าเทียบกับ Skibidi กันเยอะๆผีลำตลอดเวลาเลยอะทำไมผีมันชอบลำอะ
เออ เออมาแล้ว มาแล้วเดี๋ยวเขาจะมาตะเกะตะเอเราเปล่าอุ้ยเขา warp ได้ด้วยอ่ะเขา
มาแล้ว
warp ได้ Enderman วะเนี่ย
มันจะมาแล้ว
มาแล้วสไปเดอร์แมน
อุ้ย
จะรีบมาแล้ว
อืม
ไม่มาไม่มาไม่มารอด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 
ฮ่า
ตัว
ว่า
โอ
ตะกี้
้
อยู่แล้วมาเลย อ้าว
อ้าวจบจบแล้ว
โอ้จบแล้วโอ้ยโอ้ยตาย
ไปดรีมแลนด์กันครับ
มังกรมาเฉย
ไปดรีมแลนด์
ประเด็นมังกรมาเฉย มังกรมาเฉย เฮ้ย เราจะตกแน่
อู้
เฮ้ยทำไมซอมบี้มันตัวเขียว แล้วแถมมีหนวดด้วย
มันคล้ายๆ MediEvil พ่อเกม
สวัสดีครับ
เหมือนในเกมมากกว่า อุ้ย
มีอะไรเขียวๆตั้งเยอะ เอ้าว้าวมาเฉยเลยอะ
มังกรโครงกระดูก โอ้
ตัวแฉะเลยอาบน้ำ
เหมือน
ตัวอะไรเนี่ย
มันเหมือนพวกพวกในเกมอะนะเพราะว่า
ตัวต่างดาวเหรอ
ใช่ แต่พวกเกมแบบ
เกมซอมบี้
เกมแฟนตาซีอะเกมแฟนตาซี
ซอมบี้มาแน่เลย ธรรมชาติ จะตกแน่เลยว่า ไอ้ตกเพื่อ
โอ้ย
ว้าวมัน
โอ้เข้าไปในถ้ำมังกร
มีก็อดซิลล่าเฮ้ยกิงคองเหรอ
ไม่ใช่ตัวนี้ชื่อว่า
ปีศาจตาเดียว เราโดน
ชื่อว่าไซคลอปไซคลอปไซคลอปยักษ์ตาเดียว อันนี้ออก
ไม่ได้เคยดูเคยเล่นใช่ไหม
นี่พวกนี้พ่อเคยเล่นหมด
เล่นแบบนี้เลยเหรอ
คล้ายๆอย่างเงี้ยลูกนี่โอ้ยไซคลอปยักษ์
เกือบโดนนะ
เออ อู้อ้าวทะลุมิติ
ซากุระ น้ำมันญี่ปุ่นได้เป็นซากุระ
มา กบ กบกินแมลง
ทำไมกบมัน
ทำไมกบมาดูดองดอง
มันตาปิ้นนะเมื่อกี้เด็กรู้
เออกรูด มีกรูดด้วย
ต้นไม้มีชีวิตอ่ะ ไอ้ Garden of Galaxy
มันอะไรเหมือนหนูเลย
ยักษ์
กิ้งก่า
สไปโนสไปโนเมื่อกี้สไปโนกลายพันธุ์
<laughs> เหมือนสไปโน เป็นพวกโอ้โหนี่สวย โอ้โห
กวาง
กวาง
จับไม่ได้อะ
<laughs>
สวยเลย
แมลง
อยากไปตรงที่มันแบบมันมันนั่นเดี๋ยวตรงนี้ก่อน สนุกมากเลยอ่ะ
ผ่านต้นไม้ออกไปดูโอ้โหสูงเลย
ภูเขาฟูจิ
โอ้โห
ทำไมรากต้นไม้มันใหญ่จังเลยอ่ะมันเกิดเลย
โอ้โห
ตัวอะไรพวกเทพเหรอเต๊ะ
เหมือนกรูดอะ <laughs> กรูดลอย
มันลอยได แล้วมีอะไรอยู่ข้างๆหัวเนี่ย
เออ
เราจะตกไปที่น้ำนั่นไหม
โอ้ มีมีมังกรด้วย
ไม่ติมังกรเอนเดอร์ ล่วงแน่เลยนะทางนี้
เตรียมพุ่งแล้ว โอ
จริงๆด้วย
้
เรานั่งอยู่กับที่แล้วเนี่ย อันนี้เรานั่งอยู่กับที่เลยเนี่ย มันเราดูเหมือนเราเรานั่งอยู่กับที่ แต่มันแค่ขยับ
พุ่งแล้วพุ่งลงแล้วโอ้
ป่านนี้คนจริงตายแล้วมั้งถ้าไปอยู่แบบเนี้ย
โห มนุษย์เห็ด
ไม่มีตัวไหนดูแต่น่ารักเลยอ่ะ
<laughs> มนุษย์เห็ดหรอก เหมือนกับไอ้นี่ไง เหมือนกับไอ้เห็ดในมาริโออ่ะโทสอ่ะ กรูดเลยเนี่ยกรูดเลย
กูดกูดล่างโต
เออ โอ้มีงูยักษ์ด้วย
อนาคอนด้าอนาคอนด้าที่ใหญ่
นาคอนด้าอย่างยักษ์
มันจะกินหรือเปล่าเนี่ยเราจะพุ่งไปที่นั่นหรือเปล่า จริงด้วย
เราไปเจองูแล้ว โอ้มาแล้วโอ้
หลบได้ อิงเดาได้ทุกอย่างเลยอะ
<laughs>
ทำไมอิงเดากับพ่อได้หมดเลยอะ
นี่มันเป็นหมู่บ้านนะหมู่บ้านคน มีปราสาทด้วย
โอ้ซอมบี้
ยังไม่มีซอมบี้เลย เอออันนี้มันมันในเกม มังกร
เกาะลอยได้เกาะลอยฟ้า มังกรบินอยู่กับที่
เออ
ปลายักษ์เหมือนปลากระดกกุ้งเลยอะ
<laughs> นี่หมู่บ้านคน หมู่บ้านสวยเลย
ว่าที่ไม่ใช่คนเนาะดูดิ มันไม่ใช่คนนะมันไม่ใช่คนเลยอะมันเป็นปีศาจ
เป็นชาวอะไรครับเป็นชาวอะไรไม่รู้
ชาวอุลต้า ไม่มีมันเต้นอยู่ด้วย ซอมบี้ไม่เห็นมีเลยอะแม่ เราดูสามเรื่องเนี้ยเนี่ย
แม่เวียนหัว
ไม่อยากออกจากที่นี่เลยอ่ะ เนี่ย
จบ
อ้าว สองเรื่องแค่นี้นะนะ